โมเลกุล คูลฟิวชั่นโคสติ้ง
ฮาร์เลย์เดวิสันกับ T-Cycle สนับสนุนความ Classic โดย Moto Classic และนี่คือผลผลิตจากอู่พี่ด้วงครับ นี่เลยฮะเรามาต่อกันที่คันนี้ก่อนเลยเหตุผลที่ทำไมผมต้องคุยคันนี้ก่อนไม่ได้ไล่ตามอายุนะครับเพราะสังเกตดูแล้วเนี่ยนี่จะ
ผมเด็กสุด
เด็กสุดนี่ขนาดถือว่าเด็กสุดแล้วนะครับ ที่ไล่คันนี้เนี่ยเพราะว่า บอกปีเลยฮะคันนี้
ก็เป็น Vollkswagen ปี 1954 ครับ
เป็นรถปี 1954 ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยที่เรามารวมกันเนี่ยคือคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีอายุอานามมากที่สุด
ครับ
แก่กว่าเขาเพื่อนนะครับเราเลยมาคุยกันที่คันนี้ก่อนปี 1954 คันนี้เป็นคันแรกตั้งแต่สมัยไหนครับ
คือคันนี้เป็นคันที่สองที่ผมมีครับ คันแรกเนี่ยได้ตอนเรียนมหาลัย
ครับ
ก็ใช้มาเรื่อยๆแล้วพอเรียนจบก็ขายไป
คันนั้นขายไปแต่งงาน
เปิดบริษัทครับ
ขายเปิดบริษัท
รถโฟล์คทำทุนได้เหมือนกันนะ
นะแน่นอนครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งก็กลับมา
ใช่ก็ยังชอบอยู่แต่ว่าก็เก็บตังค์อะไรได้สักนิดนึงก็โชคดีจังหวะ มันก็เป็นเหมือนเรื่องของดวงด้วยเรื่องของรถเนี่ยก็จะ
ครับ
รอจังหวะมาเจอกันอะไรเงี้ยครับ
ผูกพัน คราวนี้คันแรกเนี่ยทำที่อู่พี่ด้วงเหมือนกันปะ
คันแรกนี่ก็ทำที่อู่พี่ด้วงด้วยครับ เป็นปี 1959
ครับแล้วก็คันนี้ก็อู่พี่ด้วงอีก
ใช่คันนี้เดิมผมได้มามันเป็นสภาพนี้อยู่แล้วแต่เช็คประวัติไปมาก็คือเป็นคันที่ทำจากอู่พี่ด้วง
โอ้โห นี่พี่ด้วงนี่เขาพ่อมดมากเลยนะเอางี้รายละเอียดของพิเศษของปีนี้ฮะเขาดูกันที่อะไรครับ
ก็ถ้าเป็นรถเต่าปีตั้งแต่57 ลงไปเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนจอหลังมันจะเป็นจอหลังเล็กเรียกว่าจอไข่
ครับ นั่นขอชมเลยฮะ สำหรับใครที่เพิ่งจะเริ่มมองหารถโฟล์กนะครับสำหรับน้องๆนะครับที่แบบว่ากำลังจะมองหารถน่ารักน่ารักแนว Classic แล้วมองเขาเรียกว่า อยากจะเริ่มต้นกับโฟล์กก่อนอะไรอย่างนี้นะก็ลองมาดูมาศึกษารูปแบบก่อนว่า
ครับ
ปี 1957 ลงไป
ครับมันก็จะเป็นจอหลังเป็นรูปไข่เรียก
นะครับ
oval window อะไรเงี้ยครับ
เรียกอะไรนะครับขออีกรอบ
oval window ครับ
นะครับตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้ลักษณะจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
เห็นปุ๊บผมขับตามหลังปุ๊บคันนี้สันนิษฐานเลย
ก็จะสังเกตง่ายปีเก่า
ปีเก่าปี57ลงไปละ
ครับ
นี่นะครับแล้วส่วนในนี้ก็เป็นของแต่ง
ใช่ครับของแบบไว้วางของอะไรเงี้ยครับ เวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าขนของอะไรเยอะๆบางทีก็ใช้ลัดได้
ครับ แล้วนอกจากดูกระจกแล้วอ่ะอันนี้เบื้องต้น
ครับ
ไฟท้ายด้วยไหม
ไฟท้ายด้วย ไฟท้ายก็จะโฟกมันจะค่อยๆขยายขึ้นนะครับ
ไฟท้ายยิ่งเล็กยิ่งปีเก่าเอาว่าคันนี้เนี่ยคือปี 1954 2 จุดแล้วนะครับขออีกทีผมว่ากันชนด้วยไหม
54 ด้วย กันชนนี้ก็เป็นสเปคที่ของอเมริกา
ครับ
ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยรถอเมริกันจะกันชนต้องใหญ่ๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วคือไอ้กันชนลักษณะอย่างนี้เขาเรียกกันชนลักษณะอะไรฮะกันชนรั้วนะครับ
กันชนรั้วครับ
อันนี้เนี่ยก็คือตั้งแต่ปีไหนขึ้นไปป่ะหรือมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไหม
ตั้งแต่เนี้ยตั้งแต่ปีจริงๆอ่ะรถจอไข่จะ ตามสเปคจริงๆนะมันน่าจะเป็นอันเล็ก แต่ว่าถ้าเป็นรถที่ไปขายอเมริกา
ครับ
ก็จะเป็นทรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อนะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะของกันชนรั้ว
ครับ
อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆสำหรับคนที่กำลังจะเพิ่งจะเริ่มนะครับแล้วก็หรือคนที่เล่นอยู่นานแล้วนะครับเราขอบอกว่าถ้าคุณรู้สึกว่าดูรายการผมแล้วมีอะไรเพิ่มเติมครับมาบอกเราครับทางแฟนเพจ SheeVA Classic นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเรากำลังจะพูดถึงกับคนที่จะเริ่มต้นด้วย
ครับ
นะครับแล้วเรื่องล้อ
เนี่ยฮะล้อก็จะเป็นล้อกระทะ ตันล้อตันปกติ
แล้วผมรู้สึกว่ามัน
ซึ่ง มันจะมีฝาครอบนูนๆขึ้นมาครับก็
ซึ่งอันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องปีรถด้วยป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อีกนิดนึงครับมันจะมี
มา
รุ่นที่
ไฟกระดก
ใช่
โอ้โหนี่เลยฮะ
ก็จะเป็นลักษณะเฉพาะของรุ่นที่เป็นจอไข่เหมือนกัน
นี่ นะครับ
ถ้าเปิดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมา
เดี๋ยวนะนอกเรื่องนิดนึงครับท่านผู้ชมครับระหว่างที่ผมเมื่อกี้เปิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ ตากล้องผมทำปากเนี่ย นี่นะครับอย่างนี้เลยคราวนี้ภายนอกระดับขนาดนี้ผมอยากรู้แล้วข้างในเป็นยังไงแล้วก็ใช้งานได้จริงเนี่ยแอร์เย็นไหมและข้างในมีจุดพิเศษอะไรให้เราดูสักนิดนึงไหม
ครับได้ครับยินดีครับ
นะครับ งั้นเดี๋ยวดูข้างในกันครับ โหนี่ผมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมขอ ปกติแล้วเนี่ยท่านผู้ชมก่อนผมจะเข้ารถใครเนี่ยผมจะดมกลิ่นก่อนว่าใช่รถเก่าจริงไหม กลิ่นได้ครับอย่างนี้เข้าได้ครับโอเคครับใช่ละ นี่โอ้โหข้างในฮะ โอ้มันก็ได้อารมณ์ได้ feel นะอีกอารมณ์หนึ่งเลยนะฮะ
ครับ มันจะใกล้ชิด ถ้ารถเมกันก็จะห่างๆหน่อย
อันนี้ก็เป็นแนวแบบว่าถ้าคุณอยากจะใกล้ชิดกันก็ลองมาเล่นรถโฟล์กดู
<laughs>
ภายในนี่เราดูอะไรเป็นมีอะไรจุดสังเกตไหมครับ
ครับ ก็ลักษณะของแดชบอร์ด
ครับ
ของปีจอไข่เนี่ยจะไม่เหมือนกับปีหลังๆคือถ้าเกิด57ลงมามันจะลักษณะมันจะเป็น มันจะคนละแบบกันครับกระจุ๋มกระจิ๋มน้อย
ที่เราบอกว่าที่ส่วนใหญ่แล้วพยายามจะบอกว่า57ลงมาเนี่ยคือลักษณะภายในถ้า ปี57หลังจากปี1957คือ58 59อะไรพวกนี้
ๆครับ
57 58 59เนี่ยจะเป็นยุคเปลี่ยน
ใช่
ใช่ไหมครับแต่คันนี้เป็นปี1954 แล้วเราก็จะสังเกตได้ว่าถ้าหลัง
ใช่
ก่อน57ปีก่อนปี1957ก็คือภายในก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับกระจุ๋มกระจิ๋ม
ขอฟังเสียงเครื่องสักหน่อย
อ๋อได้ครับ
นิ่มๆสบายๆเลย
นิ่มแล้วก็มีแอร์ผมจะซ่อนไว้ ข้างใต้
โอ้โห เย็นนะเฮ้ยผมเริ่มรู้สึกว่ามันก็มีแบบนี้สักคันมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าสำหรับ
นะ <laughs> เออ
กรุงเทพ
ครับ
นะรถติดเราก็ใช้รถเล็กๆหาที่จอดง่ายๆ
ครับไม่กินน้ำมัน
แล้วก็จบกับพี่ด้วงเนี่ยนะสบาย
ใช่ครับพี่ด้วงก็ดูแลตลอด
ใช่ไหม ดูแลตลอดนะครับแต่ที่สำคัญครับท่านผู้ชมครับผมนี่ก็แย่จริงๆเลยฮะมัวแต่คุยกันเรื่องรถถามแต่เรื่องรถเจ้าของรถเอาแนะนำตัวนิดนึง
ครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับ
คุณตั้มนะครับก็มาเจอกันที่อู่พี่ด้วงได้เลยเอาครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันคันต่อไปนะครับว่ารายละเอียดเพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณตั้มมากเลยนะครับกับรถคันนี้ปี 1954 นะเห็นคันนี้ที่ไหนทักทายได้เลยคุณตั้มใช่ไหมครับ
ครับ ครับบีบแตรทักทายได้ครับ
แน่นะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับ
มาต่อกันที่คันที่2ของวันนี้นะครับที่มาอยู่ร่วมกันวันนี้นะครับต้องสวัสดีพี่ก่อนเลยครับพี่สวัสดีครับเอาครับพี่แนะนำตัวนิดนึงครับพี่
ผมชื่อจุ๊บครับ
พี่จุ๊บของเรานะครับ
ผม
พี่จุ๊บเป็นเจ้าของรถคันนี้
จริงๆผมไม่ใช่เจ้าของนะฮะนี่เป็นรถรุ่นของรุ่นพี่นะครับเขาฝากมาให้มาช่วยให้มีรายการมีสีสัน
อ๋อ นี่โอ้ต้องขอบคุณพี่ท่านนั้นมากพี
ครับผม พี่ชื่อพี่ระบบฮะ
่
คุณระบบ
ระบบเฮ้ยชื่อกระเท่นะ
ชื่อเท่มากครับ
แล้วรถจะเท่ขนาดไหนเดี๋ยวต้องฝากพี่จุ๊บเนี่ยนะ
ครับผม ได้ครับ
มาดูแลมาดูกันว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับอธิบายให้ฟัง
พี่ผมคุยกันปี 1954ไป
ครับผม
คันนี้ปีไหนครับพี่
1967ครับ
คันนี้ปี 1967ครับอาจจะกระโดดไปนิดนึงแต่เราก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยมันก็เป็น step มาดูกันก่อนคันนี้
ใช่
1967 เป็นปีที่โตขึ้นแล้ว
ครับ
มีอะไรเป็นข้อสังเกตหลักๆ
จริงๆมันเป็นช่วงล่างรุ่นใหม่พัฒนาจากระบบรุ่นเก่าคืออันนี้เป็นระบบ
ครับ
ball joint ไอ้ kingpin
ปี 1954 เมื่อกี้เป็นระบบ Kingpin
จนถึง kingpin นี่มันถึงปี1965พอเริ่ม 66ถึง67 ก็จะเป็นพัฒนาเป็นรุ่นช่วงล่างรุ่นใหม่ซึ่งจะขับขี่นุ่มนวลและดีขึ้น
อ๋อ ครับ เป็นช่วงล่างรุ่นใหม่แล้ว
ครับ
คราวนี้ขอรายละเอียดภายนอกคร่าวๆสัก3จุดพี่ปี 19ใช่
ข้อแตกต่างใช่ไหม แตกต่าง
สังเกตจากอะไร
67แล้วครับ
ครับ
คือเปิดประตู จะไม่เหมือนของรถ รถซึ่งก่อนหน้านี้มันจะเป็นอยู่2ปีคือปี 6 196กับ167ปุ่มกดจะเป็นสีวงกลมนะฮะถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้รุ่นก่อนนี้จะเป็นปุ่มกดสี่เหลี่ยม
ครับ อ๋อ
สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมนะครับ
งั้นเดี๋ยวเรากลับพอดีรถปี 1954 อยู่ข้างๆผมพอดี
ครับผม
เห็นไหมฮะมือเปิดคันนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะ
แตกต่างกันที่มือเปิดประตู
นี่ มือเปิดประตูนะครับ
มันเป็นมือเปิดง้าง
เป็นง้าง
ใช่ครับ
และที่สำคัญโอ้พี่งี้ก็มันดูได้หลายแบบแล้วเช่นผมเดินผ่านรถคันหนึ่งเจอมือเปิดเป็นปุ่มกด
ครับ
กลม
ครับ
เฮ้ยนี่66 67ที่สำคัญช่วงล่างเปลี่ยนละ
ครับ ใช่ครับ
นี
พัฒนาขึ้นนะฮะขับดีขึ้น
่ นี่นะครับอันนี้อันหนึ่งและมีอะไรอีกครับพี่
ฝาท้าย
ฝาท้ายครับ
จะไม่เหมือน กับจอไข่ไม่เหมือนรุ่นเก่ามันจะเป็นฝาท้ายที่ใช้ปุ่มกดถ้าเป็นรุ่นเก่าจะเป็นรุ่นใช้มือบิด
คราวนี้เมื่อกี้บอกว่ามือเปิดท้ายแล้ว
ฝา
ฝาท้ายแล้วนะครับ
ท้ายฮะ ฝาท้ายมันจะไม่เหมือนกันท้ายจะไม่เหมือนกันนะครับ
คราวนี้ไฟท้ายพี่
ไฟท้ายก็จะใหญ่ขึ้นมา รุ่นเก่าก็จะเล็กครับ
คราวนี้กันชนก่อนพี่กันชน
กันชนเหรอฮะกันชนส่วนกันชนนี่นะครับจะสังเกตด้านหลังนะฮะคือปกติกันชนมันจะ slope แล้วก็หักลงไปอย่างนี้แต่นี่มัน
ครับ
slope ลงฮะ slope ลงเพื่อไม่ติดฝาท้ายครับ นึกออกไหมฮะ ถ้าเกิดตรงฝาท้ายจะติด
ครับ
นี่นะฮะ รถทั่วๆไปจะตรง
จะตรงอันนี้
แต่ไอปีนี้จะฝาท้ายรุ่นนี้จะต้อง
slope ลง จะต้องหลบ
หลบฮะในการเปิดฝาท้ายติดตรงนี้ฮะ
โอ้โห
ติดเนี่ยอ๋อกระจกหลังพัฒนาให้กว้างขึ้นเพื่อจะได้การทักษะในการขับขี่มองจากด้านหลังนี่นะฮะจะได้ชัดเจนขึ้น
กระจกหลัง ชัดเจนขึ้น
ครับ
ครับก็มาถึงเอามาดูไฟเลี้ยวกันสักนิดนึงนะพี่เนาะ
ไฟนี้ข้อแตกเก่าก็พัฒนาตั้งแต่ไฟเลี้ยวกระดก
ครับ
นะครับกลายเป็นไฟเลี้ยวหน้าเล็กแล้วนี่ถือว่ากลางนะถือว่ากลาง
นี่ยกกลาง
ใช่ครับถือว่าไม่ใหญ่ยังใหญ่ก็มีแบบเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ใหญ่แบบเริ่มเทิมเลยนะครับ
เอาครับท่านผู้ชมครับภายนอกเนี่ยเราก็ดูคร่าวๆกันไปแล้วมีสิ่งให้คุณสังเกตกันนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปแล้วคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้าง
ครับ ครับข้อแตกต่าง เชิญเลยฮะ
งั้นเดี๋ยวรบกวนพี่จูฝั่งนู้นเลยพี่คราวนี้มาดูภายในกันบ้าง
ครับ ครับ
เอาเริ่มต้นกันที่อะไรก่อนดีพี่
เนี่ยผ้าหลังคานี่คือรุ่นประหยัด ก็คือไม่ต้องหุ้มหมดทั้งหมดถ้ารุ่นทั่วๆไปเนี่ยถ้าพิเศษก็คือทำทั่วๆไปก็จะหุ้มหมด หุ้มเนี่ยหุ้มผ้าหลังคาหุ้มอะไรหมดนะครับที่จะเป็นสีดำๆเนี่ยนะฮะที่เป็นสีเนี่ยฮะจะไม่เราจะมองไม่เห็นสีเลยฮะจะหุ้มทับหมดอันนี้พอรุ่นนี้มันเป็นรุ่นประหยัดก็เลยต้องปิดก็เราต้องเปิดอย่างนี้ไม่ได้หุ้มไม่ถึง
ครับ พี่เอางี้แล้วเบาะผมเห็นสังเกตเบาะมีพนักพิงหลังอย่างนี้คืออะไรพี่
อ๋อ เบาะไอ้ตรงนี้มันเป็นชุดแต่งนะครับ
อ๋อเป็นของแต่งนะ
จริงๆมันเป็นชุดมันเป็นของแต่งที่ใช้สำหรับรถเยอรมันนะเป็นซึ่งสมัยก่อนเนี่ยรถทั่วไปมันจะไม่มี พนักพิงหัวไอ้นี่ก็คือเอาไปครอบถอดไปครอบรถอะไรก็ได้ดึงออกไปเลยดึงออกไปเลย
ใช่ อ๋อนี่ครับ
ดึงไปเลย ไปครอบรถอะไรก็ได้ครับอย่างเงี้ยฮะ
ครอบรถอะไรก็ได้โอ้เยี่ยมฮะ
ใช่ครับไปครอบรถอะไรก็ได้
โอเคครับพี่จุ๊บ
ครับผม
ต้องขอบคุณมากนะครับแล้วก็อันนี้ขอขอบคุณพี่ระบบ
ครับพี่ระบบเจ้าของรถฮะ
ครับที่ มีรถคันนี้ยุค 60 มาคุยกันเพิ่งผ่านไป2คันครับท่านผู้ชมครับรายละเอียดทำให้เรารู้สึกว่าเราเริ่มเข้าใจรถโฟล์กมากขึ้นใช่ไหมครับ เดี๋ยวไปต่อกันกับช่วงหน้าของผมนะครับซึ่งเราจะคุยกันต่อไปแน่นอนครับนี่ฮะอยู่ข้างหลังแล้ว